สวัสดีครับก็แอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันพฤหัสที่ เก้า มิถุนายนนะครับ พบกันได้กับหวยฮานอยที่ช่องแทนเถิดเทิงนะครับเป็นเทิงหวยลาวไทยและฮานอยเนาะฮานอยนี้ลงทุกวันนะครับผม เมื่อวานนี้ สาม ตัวแตกไปที่ชุดเน้นนะครับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าเด่นมาเข้าหมดเนาะหกแปดนะครับแล้วก็เอ่อศูนย์หกนะ เข้าทุกหน่อยเมื่อวานนี้ก็เด้งด้วยเนาะโชคดีกันไป อ่ะวันนี้นะครับ จัดสามสูตรนะครับแถวแรกปกติครับหนึ่งสี่มากับสองสามเจ็ดเก้านะครับ แถวสอง วี ไอ พี ครับสี่ห้ามากับเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งนะครับแถวสาม เออแถวสองพิเศษนะครับสี่ห้ามากับเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งแถวสาม วี ไอ พี สามสี่มากับหนึ่งสองเก้าหก เด่น <coughs> ดึงเด่นชนเนาะ เด่นชนเลยนะสี่ใช่ไหมครับ จากตัวเด่น อ่ะสี่หนึ่งเลยนะครับ มากับ เด็ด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 สาม สอง เจ็ด เก้าวันนี้ขอดึงหวยหามละ เนี่ยจะเอาเก้าไว้หลักร้อยนะครับสี่มาสี่หนึ่งนะครับสี่สาม สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้านะครับผม หนึ่งมาหนึ่งสามครับหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ หลักร้อยวันนี้ก็ขอ เก้าครับ เก้ามาเก้าสี่หนึ่งครับเก้าสี่สาม เก้าสี่สอง เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่เก้า เก้าหนึ่งสามครับเก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเก้านะครับผม เน้น ตัวชนนะครับสี่ เอ่อหนึ่งเนาะแล้วก็ เก้า สี่หนึ่งนะครับสี่เก้า สี่สองนะครับดึงสามชุดนะครับผม เก้าสี่หนึ่งนะครับเก้าสี่เก้าเก้าสี่สอง สำหรับหวยฮานอยนะครับผมวัน พฤหัสที่เก้ามิถุนายนขอให้โชคดีครับ